มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วรรณคดีลำนำ รื่นรสสักวา ตอนที่1กับครูหมิวกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวจะพาเด็กๆมารู้จักเรื่องราวของวรรณคดีลำนำ บทที่3 รื่นรสสักวา ซึ่งก็จะเป็นบทที่สอนเด็กๆในเรื่องของการพูดจาอย่างไรให้น่าฟัง เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชัน เพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุงขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับเพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง
สักกวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม่ลอลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย
เสียงร้องสักวาของลุงตลับช่างสดใสไพเราะและได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลก แต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อนเขาลอยเรือร้องโต้ตอบกัน เวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งขึ้นเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละหนูเอ้ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนูๆชอบกันไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตาหลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดจาคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงดังไม่แพ้กัน สักวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม บ่ายวันนั้นถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับที่ท้ายตลาด ก็คงแปลกใจที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องราวของบทที่3เรียนรถสักวา สนุกไหมล่ะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยร้องสักวากันบ้างหรือเปล่า ว่างๆ ครูหมิวจะมาสอนให้เด็กๆร้องกันนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกทักษะของเรากันต่อดีกว่า ในหน้า 59 คำสั่งบอกให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างที่เป็นคำตอบ เรามาช่วยกันทำกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 บ้านเดิมของลุงตลับอยู่ที่ไหน เอ๊ะ ฟังเรื่องราวจบไปเมื่อสักครู่ มีใครจำได้บ้างไหมเอ่ย ว่าบ้านเดิมของลุงตลับอยู่ที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ และคำตอบก็คือ บ้านเดิมของลุงตลับอยู่ที่ตลิ่งชันนั่นเองค่ะ มาต่อกันข้อที่2เลยนะคะ ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม เด็กๆคิดว่าข้อความนี้หมายถึงอะไรเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อความดังกล่าวหมายถึงการพูดจาไพเราะนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งคำว่าพจมานก็หมายถึงการพูดถ้อยคำนั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่3 ข้อความที่ว่า แม้ล้อลาม หยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ข้อความนี้หมายถึงคนประเภทใด เด็กๆพอจะเดาคำตอบได้ไหมเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อความดังกล่าว หมายถึงบุคคลที่พูดคำหยาบนั่นเองค่ะเด็กๆ มาต่อกันในหน้า 60 ข้อที่ 4 ถามว่า สิ่งที่ลุงตลับร้องให้เด็กฟัง ให้ข้อคิดในเรื่องใดแก่เด็กๆ มีใครรู้คำตอบในข้อนี้แล้วบ้างเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สิ่งที่ลุงตลับร้องให้ข้อคิดในเรื่องการพูดนั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูกันข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ นักเรียนมีข้อสังเกตอย่างไร ที่จะทราบว่าเป็นบทสักวา ซึ่งในข้อที่ 5 นี้ครูหมิวก็ขอเพิ่มเติมเป็นความรู้ให้เด็กๆนะคะ ข้อสังเกตที่จะทราบว่าบทร้อยกรองนั้นๆเป็นบทสักวาหรือไม่ เราต้องสังเกตว่า บทกลอนนั้นต้องมีคำขึ้นต้นว่าสักวาและต้องลงท้ายด้วยคำว่า เอย จึงจะเป็นบทสักวานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการเรียนรู้ในหนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่ 3 รื่นรสสักวานั่นเองนะคะเด็กๆ และการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ คุณครูหมิวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ